สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเอาถ้ำและจุดชมวิวริมเขาประสงค์อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาฝากกันครับ ก็ขอเริ่มต้นจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีขึ้นไปทางเหนือ เลยอำเภอไชยาไปนะครับ และก่อนถึงชายหาดสำเร็จที่มีอาหารทะเลขาย เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกสัก แปดร้อย เมตร ก็ถึงลานจอดรถหน้าถ้ำระยะทางรวมแล้วประมาณ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร หรือถ้าเราลงมาจากกรุงเทพเมื่อถึงสี่แยกหนองนิน เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปผ่านเลยทางรถไฟไปไม่ไกลก็เลี้ยวขวาเข้าไปอีกเกือบเกือบสี่กิโลก็ถึงลานจอดรถรวมระยะทางจากสี่แยกเข้าไปก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร แต่ก่อนไปชมผมขอรบกวนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ขอรบกวนกรุณากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถ้ำใหญ่ท่าชนะหรือถ้ำใหญ่เขาประสงค์อยู่ในเขาประสงค์ภายในถ้ำจะมีประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ทรงเครื่องใหญ่ ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน มีพระพุทธรูปหินทรายแดง และพระพุทธรูปไม้นับร้อยองค์ และยังเป็นที่เก็บอังคารของท่านพุทธทาสภิกขุอีกด้วย ถ้ำใหญ่เขาประสงค์ตั้งอยู่ในวัดถ้ำใหญ่ เป็นโพรงยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษ แต่ว่าเราก็เดินเข้าไปชมแค่เล็กน้อยครับ ถ้าใครต้องการสำรวจทั้ง ห้า กิโลเมตร ก็คงต้องติดต่อทางวัดหาผู้ชำนาญถ้ำพาเข้าไปชมนั่นแหละครับ แต่ในโถงถ้ำที่กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ยาวประมาณ สี่สิบ เมตร ประเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับ นี่เลยครับ ไปถึงก็มีขั้นบันไดเดินได้สะดวกสบายอยู่ครับ จำนวนขั้นบันไดตามที่เขาบอก เออก็มีถึง สองร้อยยี่สิบสอง ขั้น ถึงไม่มากก็ไม่น้อยแหละครับ ไปกันครับ เราเดินทอดน่องกันไปเรื่อยๆ นี่เลยครับถึง หน้าถ้ำก็แวะพักเหนื่อยกันก่อนเลยไหว้พระตรงนี้ ชมวิวหน้าถ้ำกันด้วย ถ้ำมืดเอาเรื่องเลยครับวันนี้ที่จริงเขามีระบบไฟฟ้าแต่ด้วยผมไม่ได้ติดต่อทางวัดไฟฉงไฟฉายก็ไม่ได้เอามานับว่าเป็นนักเที่ยวถ้ำที่แย่สุดๆเลยครับ แต่เมื่อมาแล้วก็อยากไหว้พระอยากเก็บภาพวิดีโอกลับไปบ้างมืดก็มืดสิก็เอาเท่าที่มองเห็นก็แล้วกันนะครับขอโทษผู้ชมด้วยนะครับไว้ตอนคุณคุณมีโอกาสแวะไปชมเองหวังว่าก็คงได้เห็นความสว่างไสวสวยงามได้ชัดเจน ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณสกุลช่างไชยาเป็นจำนวนมากเขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นพุทธสถานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายหรือว่าอาจเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงปัจจุบันสิ่งที่น่าสนใจภายในก็มีพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องใหญ่ประดิษฐานอยู่ริมสุดของผนังด้านทิศตะวันตกของถ้ำมีความยาวประมาณแปดเมตรก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองหันพระเศียรไปทางทิศใต้พระพักตร์ยาวสวมแทริศทรงเครื่องประดับลวดลายติดกระจกสีสวมกรองสอทับทรวงกำไลข้อพระกรกำไลต้นแขนกำไลข้อพระบาทรัดประคตและจีบหน้านางตกแต่งลวดลายประดับกระจกสี รูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องนับว่ามีอยู่น้อยองค์นักองค์นี้นับว่างดงามที่สุดที่เคยพบในภาคใต้ พระอันดับพระอันดับเป็นพระพุทธรูปจำนวนสิบสี่องค์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับอยู่บนแท่นก่ออิฐถือปูนสองแท่นเรียงกันเป็นแถวหน้ากระดานอยู่ริมผนังด้านทิศใต้คูหาเดียวกับพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่อง เมื่อเราออกจากถ้ำ ต่อไปเราก็จะไปชม วิวภูเขาและหนองน้ำกันอีกสักที่นะ ซึ่งเราก็ต้องอ้อมภูเขาลูกนี้ไปอีกด้านหนึ่งครับ ระยะทางก็ไม่ไกลอะไรมากนักหรอก อ้อมภูเขาไปทางตัวเมืองท่าชนะ ข้ามทางรถไฟแล้วเลาะเลียบไปตามเส้นทาง ระหว่างทางจะผ่านศาลเจ้าแม่นางสงจะแวะไปสักการะก็ขอเชิญนะครับจากนั้นเลาะไปเรื่อยๆก็เจอบึงเจอวิวท้ายสุดก็ไปจอดรถชมวิวบนสะพานคอนกรีตกันได้เลย นี่ครับวิวบึง และวิวภูเขาในบึงก็พอมีนก ให้เก็บเกี่ยวภาพอยู่บ้างนี่ถ้ามี พวกเรือพวกอะไรให้ไปลงไปพายเล่นก็น่าจะได้บรรยากาศ ดีไปอีกแบบนะครับ บรรยากาศของที่นี่ก็สดชื่นดีแหละธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงป่าเขา มันเป็นอะไรที่ให้ความสุขใจเราได้ไม่น้อยเลย ผม เดินไปเดินมาหาถ่ายภาพนก ชมภาพวิวสักครึ่งค่อนชั่วโมง เมื่ออิ่มใจดีแล้ว ก็ไปหาอะไรกินกันที่หาดสำเร็จ อยากกินหอยขาวครับ แต่ก็ผิดหวัง เลยได้กินหอยไฟไหม้แทน ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนติดตามกันมา ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขสมหวังในสิ่งปรารถนา จงเป็นของคุณคุณนะครับ สวัสดี